Hello，大家好，我们又见面啦，我是 Angus，欢迎大家来到泰酷之旅。และวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนคำตอบอยู่ใน เสื้อตัวนี้นะครับเด้ง โอ้มีข้อความเขียนว่าย้อนเวลาสู่อดีตกับชุมชนไทยวนและไทยโคราชน่าสนใจมากใช่ไหมครับทุกคน และวันนี้ผมขอใส่เสื้อตัวนี้แล้วกันครับ ทุกคนแค่ได้ใส่เสื้อนี้ก็รู้สึกเหมือนย้อนเวลาสู่อดีตเลยนะครับ เราเริ่มที่ชุมชนไทยยวนจังหวัดโคราชครับ ตอนนี้ผมปักหมุดเรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นเราอะไปสู่อดีตด้วยกันนะครับจบปะไปกันครับ
ชุมชนไทยยวนอยู่ที่วัดใหญ่สีคิ้ว อำเภอสีคิ้ว เราจะปักหมุดกันที่วัดใหญ่สีคิ้ว ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งนะครับ
มาถึงวัดใหญ่สีคิ้ว เราจะเจอกับเจดีย์สีทองเหลืองอร่าม ตั้งโดดเด่นอยู่ตรงทางเข้าหน้าวัดสวยงามมากนะครับ ใกล้กับเจดีย์จะมีพระพุทธราชนิ่งมงคล พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของชาวสีคิ้ว ให้เราได้กราบไหว้ด้วยครับ
แต่งชุดแบบนี้ไปใช่บ้านยวนใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปจะตายพาไปบ้านไทยยวน
ครับขอบคุณครับ ชาวบ้านที่นี่ ใจดีมากเลยนะครับ แล้วก็คนตาจะพาผมไป
บ้านไทยยวน
บ้านไทยยวนครับงั้นจบปะไปกันครับ
ไปเชิญครับ
ครับ ถึงแล้วทุกคนบ้านไทยยวนนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมถึงบ้านไทยยวนแล้วนะครับ คนตาพาผมมารู้จักครูอ๋อย
ค่ะ
ครูอ๋อยเป็นผู้ดูแลสวนวัฒนธรรมนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับครูอ๋อยครับ
สวัสดีค่ะยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ผมแองกัสครับ ครูอ๋อยครับ ผมมาอยากมาเที่ยวที่นี่ครูอ๋อย
อ๋อ
พาผมไปเที่ยวหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ก่อนอื่นต้องมารู้จักก่อนเนาะ
ครับ
ว่าที่นี่เป็นมาได้ไงใช่ไหมคะเรามาอยู่กันยังไงไทยยวนที่นี่คือไทยยวนโยนก ที่มาจากเชียงแสน
ครับ
สมัยปลายรัชกาลที่หนึ่งนะคะซึ่งแถบนี้เขาเรียกว่านครจันทึกพอสมัยรัชกาลที่6เนี่ยเขามีการตั้งนามสกุลพวกเราอยู่ในที่นี่เขาก็เลยมีนามสกุลต่อท้ายว่าจันทึกใครที่อยู่แถบนี้ไม่ว่าจะเป็นไทยยวนไทยอีสานหรือไทยโคราชก็ตามเขาจะมีลงท้ายนามสกุลว่าจันทึกจากการศึกษาเขาพบว่าบ้านเรา
อืม ครับ
มีบ้านยวนที่เป็นแบบเนี้ยเป็นเอกลักษณ์ลักษณะบ้านแบบเนี้ยเห็นว่าคล้ายๆกัน
ครับ
เพียงแต่รับแล้วเป็นสามหลังเขาเรียกเรือนแฝดสองหลังหรือสามหลัง
งั้นขอให้ครูอ๋อยพาผมเดินชมบ้านไทยยวนหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ทุกคนครับ ดูรอบๆตัวผมสิครับ เหมือนได้ย้อนอดีตจริงๆเลยนะครับ
บ้านไทยยวนจะมีลักษณะเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวได้ถุนสูงนะครับ มีสัญลักษณ์เป็นไม้กะแลอยู่บนจั่ว ภายในมีการตกแต่งห้องพักและห้องรับแขกไว้สวยงามสำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยครับ
ครูอ๋อยครับผมอยากเรียนภาษาไทยยวนนะครูอ๋อยช่วยสอนหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้สิคะเดี๋ยวเราลงไป เรียนกันข้างล่างเนาะ
ครับครับ
เพราะมีป้ายมีอะไรซึ่งจะได้เห็นชัดเจน
จะให้ ครับ
ค่ะ
ทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปเรียนภาษาไทยยวนนะครับจบะไปกันครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เรากำลังเรียนภาษาไทยยวนนะครับ
ได้ค่ะ
ครูอ๋อยครับ อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
อันนี้ ใบแมงลักเนาะภาษาไทยภาษายวนเรียกว่ากอมก่อ
กลม
กอมก่อ
กลมก้อ
ค่ะ
กลมก้ออ๋อนี่มีภาษาจีนด้วย
กอมก่อแล้วภาษาจีนมากไหนล่ะ
หลัวเล่อใช่หลัวเล่อ
หลัวเลอ หลัวเลอ
ใช่หลัวเล่อ
ที่ประเทศจีนมีก่อน
อ๋อมีครับ
มีอันนี้ที่ผักชีเนาะผักชีที่โรย
ผักชีอ๋อผักชีใช่
มีกลิ่นหอมเป็นเฮี้ยงหอมป้อม
ผักชี อืม
บ้านครูเฮี้ยงหอมป้อม
หอมป้อม
หอมป้อมป้อมหมายถึงกลมๆอะไรอย่างเงี้ย
หอมป้อม อืมหอมป้อมผมรู้อันนี้ที่จีนก็มีครับเจ้าเรียกว่า香菜
เชียงช่าย
香菜ใช่ครับแต่บางคนอ่ะไม่ค่อยชอบอ่ะผมก็ไม่ค่อยชอบผักชีเหมือนกันครับ
ค่ะ
ครูอ๋อยครับงั้นคำว่าผมรักเมืองไทยอ่ะภาษา
ภาษาญวนเนาะค่ะคือภาษาญวนผมอันนี้แตนมา
ไทยเยวนเรียกว่าใช่
เฮา
เฮา
เฮาฮัก
เฮาหมายถึงว่าผมเหรอครับผม
เฮาฮักเฮาฮักเมืองไต
เฮาฮัก
เมืองไต
เมืองไต
จ้ะ
ฮักก็หมายถึงว่า
ฮักก็หมายถึงรัก
รักอ๋อ
เฮาฮักเมืองไต
เฮาฮักเมืองไต
อืม
มากมาก
โอ้จ้ะ
<laughs> มากมากใช่ไหมครับ
จ้ะ
เป็นการฝึกพูดภาษาไทยยวนน่ะแล้วผม
ขอบคุณค่ะ
ก็ได้
พูด
ส่วนภาษาจีนให้
ค่ะ
ครูอ๋อยเลยนะครับ
โหยค่ะ
แล้วทุกคนอ่ะดูตรงนู้นครับคนยายกำลังทอผ้าอยู่ครับแล้วเราไป
เดี๋ยวเราไปดูต่อผ้าเนาะ
ดูกันครับ สวัสดีครับคุณยายครับ
สวัสดีค่ะ
คุณยายกำลังมาทำอะไรอยู่ครับ
กำลังตัวผ้าโบราณตัวผ้า
ครับ
อ๋อผ้าโบราณมันเป็นงานทอที่ยากนะคะเพราะต้อง
โบราณ เฮ็ดเป็นจะ โต
ใช้สายตา แล้วก็อันนี้คือ ขีดป้ายขึ้นมา ทีละเส้นสองเส้นอะไรเงี้ยตามลาย แล้วก็จะมีด้ายสอดไป
อ๋อ
แล้วก็เกิดเป็นลายขึ้นมาเป็นตัวม้าตัวช้าง เป็นมะลิเลื้อยเป็นฟันปลาอะไรอย่างเงี้ย
เห็นคุณยายทำแบบ รู้สึกมันยากมากเลยครับ
ใช่เป็นการว่าสวยไหมล่ะ
เออ
สวยมากครับ
ค่ะ
แล้วก็
นี่ใหญ่
คุณยายสุยอดมากครับ ทุกคนครับ ในการท่องเที่ยวอ่ะสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการกินครับแล้วก่อนที่เรากินเนี่ยเราจะลงมือทำก่อนครับ ครูอ๋อยครับอันนี้เรากำลังทำเมนูอะไรครับ
เมนูสู
ซู
่สี่
ซูซิ
กับข้าว
ซู
โบราณของคนญวน
อ๋ อ
มันจะคล้ายๆกับทอดมันหมูใช้เนื้อหมู นะคะใช้มะพร้าวขูดแล้วก็พริกแกงแล้วก็ใบมะกรูดค่ะแล้วปรุงด้วยน้ำปลา
ครับ
ใส่ไข่ตัวใส่แป้งตัวนิดหน่อย เอามาปั้นเป็นแผ่นๆเนี่ย
อ๋อ
ทอด นี่การน้ำมันร้อนแล้วก็ลองทอดดูเลย
อ๋อ ทุกคนเสร็จแล้วครับ น่ากินใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้กินเลยครับเราไปทำขนมกันก่อนครับ คุณยายครับ
จ้า
อันนี้ชื่อขนมอะไรครับ
ข้าวแคบจ้ะ
ข้อเคด
ข้าวแคบ
ข้าวเคด ทำยังไง
ทำเอามาลายใส่นี้
ครับ
สุกแล้วก็เอาออกไปตากแดด
อ๋อ
แล้วแห้งแล้วก็เอามาทอด
งั้นผม
จ้ะ เนี่ยลองทำดูสิ
ลอง ทำหน่อยได้ไหมครับ
จ้ะทำดู
ต้อง โอเค แล้วคุณยายครับ ขนมนี้มีประวัติอะไรไหมครับ
มีสงกรานต์เขาท
อ๋อเวลาวันสงกรานต์เราต้องทำ
ำข้าวแคบ จะเอามาวัดวันสะ
ครับ เอามาอ๋อครับ
วันสงกรานต์
ครับทุกคนนะรู้เหมือนง่ายๆแต่ทำ <laughs> ยากนะครับ
ยกขึ้น ยกแล้วก็เดินไปตาก
อ๋อยก โอ้ตะตังโอ้ แล้วก็
เดินไปตาก
นี่แหละครับทุกคนอาหารไทยยวนนะครับ ดูเหมือนน่ากินมากนะครับงั้นผมขอลองชิมก่อนนะครับ
อร่อยค่ะ เอาแกต้องลองอันนี้ก่อนนะคะออเดิร์ฟ
นี่แหละ
เอาสี
ครับ
ค่ะ
ขาวนะสีขาว
อ่า เป็นไงอร่อยไหมคะ
อืม กรอบกรอบ
ค่ะ
ขนมข้าวแคบทำมาจากแป้งข้าวเจ้าผสมกับเกลือรสชาติก็เลยจะมีรสเค็มนิดๆนะครับ ส่วนนี้คือซูชิทำจากเนื้อหมูผสมกับมะพร้าวพริกแกงและใบมะกรูดนะครับ
อันนี้เหมือนทอดลูกชิ้นแต่ อร่อยกว่าลูกชิ้นนะครับ
และจานนี้คือห่อหมอหน่อไม้ครับมีหน่อไม้สดตำกับพริกตะไคร้และกะปิครับ
ตอนแรกผมไม่กล้ากินนะผมรู้สึก
อืม กลัว
ไม่เคยเห็นใช่รู้สึกกลัวเลยครับแต่ชิมแล้วอ่ะมันรู้สึกอร่อยมากผมชอบมากเลยครับ
กลัวว่าไม่อร่อย
ที่ชุมชนแห่งนี้มีชาวไทยยวนอาศัยอยู่ร่วมกันมากกว่า 900 หลังคาเรือนเลยนะครับและมีวัฒนธรรมที่โดดเด่นทางด้านการแต่งกายที่ผู้หญิงจะนุ่งผ้าซิ่งและด้านภาษาที่มีการออกเสียงไม่เหมือนใครเช่นกินชาวไทยยวนจะพูดว่ากินครับ
ผมรู้สึกดีใจมากนะครับวันนี้ที่ได้เรียนรู้ประวัติ ภาษาวัฒนธรรม อาหารการรำกับชาวไทยยวนนะครับผมรู้สึกดีใจมากเลยนะครับแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูอ่อยครับแล้วก็แม่ๆทุกๆท่านนะครับถ้ามีโอกาสผมจะมาเที่ยวที่นี่ใหม่เลยนะครับ
ดีใจมากที่ประทับใจพวกเรานะคะทุกคนชวนเพื่อนๆมานะคะ
ใช่ผมก็อยากชวนเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวที่นี่นะครับ
ยินดีมากค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
สถานที่ต่อไปอยู่ที่อำเภอสูงเนินเดินทางจากวัดใหญ่สีคิ้วด้วยรั้วส่วนตัวใช้เวลาประมาณ 20 นาทีเราก็จะถึงครับ
ทุกคนครับดูด้านหลังผมสิครับ ที่นี่คือสถานีรถไฟสูงเนินครับ ดูคลาสสิกมากๆเลยนะครับ แต่ผมก็อยากรู้เรื่องราวที่นี่มากๆเลยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องแอง
อ้าวสวัสดีครับ ผมแองกัสครับ
สวัสดีค่ะ พี่ครูเจี๊ยบ
ครับ
พี่มาจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวสูงเนิน
ครับ
แล้วก็เป็นกลุ่มอนุรักษ์สถานีรถไฟสูงเนิน
ครับ ผม อยากรู้เรื่องราวที่นี่มากๆเลยครับ แล้วก็ ครูเจี๊ยบขอเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
สถานีรถไฟสูงเนินเป็นความภูมิใจของเราชาวสูงเนินค่ะ เพราะว่าเรามีพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีเสด็จที่นี่3พระองค์ ครั้งแรกเลยเมื่อคราวที่ในหลวงรัชกาลที่ 5 ทำทางรถไฟหลวงสายแรกของประเทศไทย จากนั้นอีก2
ครับ
ปีต่อมากรมพระยาดำรงราชานุภาพมาตรวจราชการที่จังหวัดนครราชสีมา ท่านก็นั่งรถไฟเที่ยวพิเศษมาพร้อมกับ รัชกาลที่ 6 คราวนั้นท่านเป็นพระบรมโอรสาธิราช หลังจากนั้น ในคราวที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านขึ้นครองราชย์แล้วก็ออกเยี่ยมราษฎรในภาคอีสานครั้งแรก
ครับ
ท่านมาโดยรถไฟ คราวนั้นรถไฟพระที่นั่งของพระองค์ท่านก็หยุดที่สถานีรถไฟสูงเนิน เพราะฉะนั้นพื้นที่แห่งนี้จึงเป็นพื้นที่แห่งความรักความภาคภูมิใจของเราชาวสูงเนินค่ะ
ครูเจ๊ครับ ผมก็อยากถามว่าทำไมที่นี่ถึงได้อนุรักษ์ไว้ครับ
เพราะว่าเป็นคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญ
ครับ
ในบรรดาอาคารสถานีรถไฟทั้งหมดในประเทศไทย 300 กว่าแห่ง
อ๋อครับ
รูปแบบนี้ปัจจุบันเหลืออยู่แห่งเดียว เป็นการออกแบบโดยช่างยุโรป แล้วก็มีช่างไทยร่วมก่อสร้างด้วย เพราะฉะนั้นช่างไทยก็แอบใส่ลวดลายไทยลงไปเป็นช่องลมช่องอากาศใส่เข้าไป เพราะฉะนั้นตรงสถานีก็จะมีรูปแบบหน้าต่างเป็นสถาปัตยกรรมแบบยุโรป ส่วนช่องระบายอากาศก็เป็นของไทย เพราะฉะนั้นเป็นการผสมผสานกันได้อย่างลงตัวนะคะ
ครับ
ค่ะตรงนี้เป็นเรือนรักรถไฟสูงเนิน เป็นเรือนสองหลัง ในอดีตเป็นบ้านพักพนักงานรถไฟนะคะ
โอ้
เรามาอนุรักษ์เอาไว้ แล้วก็ปัจจุบันอาคารทั้งสองหลังนี้ได้รับรางวัลจากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อปี 2565 นอกจากนั้นพื้นที่ตรงนี้ก็ยังมีความสำคัญคือเป็นหนึ่งในพื้นที่
ครับ
อุทยานธรณีโลกโคราชจีโอปาร์ค นอกจากนั้นที่นี่ยังมีลำแค
ลำแคง
นชาวบ้านที่นี่เป็นกลุ่มชนลาว
อ๋อ
แล้วเขาก็ยังคงรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมกัดอยากดูไหม
อ๋ออยากชมมากเลยครับ
อ้าวเดี๋ยวจะจัดมาให้ตรงนี้เลย
ครับ
มาดูตรงหน้าเรือนรักรถไฟเลย
ครับ
ลำแคนของอำเภอสงเนินเป็นลำแคนเดือน 5 นะครับ ซึ่งปัจจุบันหาดูได้ยากมาก เนื่องจากไม่ค่อยมีหมอแคนมาเป่า และคนลำส่วนมากก็จะเป็นผู้สูงอายุ ผมรู้สึกโชคดีมากนะครับ ที่ได้ฟังลำแคนในวันนี้
น้องอายุอย่างน้อยเลยนะครับ แต่แข่งมันเก่งมากเลยนะครับ พ่อใหญ่ก็ร้องเพอมากนะครับ แล้วก็คุณลุงกับคุณป้าลำก็น่ารักน่ารักมากเลยครับ
จากสถานีรถไฟส่งเนิน 700 เมตร เราจะได้เจอกับวิสาหกิจชุมชน กลุ่มทอผ้า แค่สบันตำบลส่งเนิน ที่นี่มีการทอผ้าเงี้ยงนางดำ ซึ่งเป็นผ้าพื้นเมืองที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวส่งเนินมาตั้งแต่โบราณเลยครับ
เรื่องผ้าเงี้ยงนางดำต้องให้พี่แตงเป็นคนเล่านะคะเพราะว่าเป็นผู้ที่สืบทอดนะคะแล้วก็ทำให้ผ้าเงี้ยงนางดำมีชีวิตยืนยาวจนกระทั่งปัจจุบัน ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
ผ้าเงี้ยงนางดำของเราก็จะมีอัตลักษณ์และเอกลักษณ์พิเศษก็คือ ผ้าเงี้ยงนางดำจะมีเส้นสอดเส้นเงี้ยงที่ไม่เหมือนใครคำว่าเงี้ยงนางดำมาจากผ้าสีดำสมัยโบราณเขาก็ย้อมเป็นธรรมชาติอะนะคะจะมีสีดำสีกลมสีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเงี้ยงนางดำ โอ้ทำหมดทุกอย่างเลยค่ะคือประยุกต์เป็นหมวกเป็นกระเป๋าเป็นพวงกุญแจของชำร่วยอะไรอย่างเงี้ย
พวงกุญแจ
ทำถุงย่ามถ้าเป็นลายผ้าเราจะไม่เรียกผ้าถุงนะคะเราจะเรียกเป็นผ้าลายอันนี้คือผ้าโบราณอันนี้โบราณจริงๆคนโบราณจะทอแค่นี้ ค่ะแค่นี้
อ๋อครับ
แต่ที่เห็นลายๆสวยๆอ่ะที่ยังใส่อ่ะก็คือเราประยุกต์ขึ้นมา ค่ะประยุกต์ขึ้นมาให้ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยวัยรุ่นอย่างนี้ก็ใส่ได้
ครับ
ผมทราบมาว่าใกล้ๆกันมีเมืองโบราณที่ชื่อว่าเมืองเสียมาอยู่ด้วย ก็เลยขอให้ครูเจี๊ยบพาไปดูหน่อยนะครับ
ทุกคนนะครับครูเจฟใจดีมากเลยนะครับที่พาผมมาเมืองเสมานะครับครูเจฟครับผมอยากรู้ประวัติที่นี่มีอย่างไรบ้างครับ
ที่นี่เมืองเสมานี่ มีความสำคัญมาตั้งแต่อดีต
ครับ
อย่างน้อยประมาณ 2,500 ปี เมื่อก่อน คนที่อยู่แถวเนี้ยเป็นคนในสมัยก่อนประวัติศาสตร์เขามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำยุคหินยุคสำริดเป็นอย่างดี
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นบริเวณพื้นที่นี้เราก็จะเจอเครื่องไม้เครื่องมือที่ทำจากหินจากสำริดเป็นจำนวนมากต่อมา พอ คนแถบนี้เริ่มรับศาสนาเข้ามาศาสนาในยุคแรกที่รับเข้ามาก็เป็นศาสนาพุทธ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าในเมืองเสมาเนี่ยมีร่องรอยโบราณสถานในเนี่ย8แห่งที่เป็นศาสนาพุทธมีซากเจดีย์แล้วก็มีใบเสมาล้อมรอบต่อมาพื้นที่ตรงนี้ผ่านมาอีกประมาณ 300-400 ปีก็เริ่มปรับเปลี่ยนจากการนับถือพุทธไปนับถือพราหมณ์ฮินดูเราก็จะเห็นว่าหน้าตาของวัดที่อยู่ที่นี่จากเดิมที่เป็นพุทธก็เริ่มเปลี่ยนเป็นเทวาลัยในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นโบราณสถานหมายเลข1ตรงนั้นเป็นที่ตั้งฐานโยนีที่ตั้งศิวลึง
ครับ ครับ
และไม่ไกลจากเมืองเสมา ใครที่มาอำเภอสูงเนินพลาดไม่ได้ ที่จะต้องมาไหว้พระนอนที่วัดธรรมมาจากเสมารามครับ
ทุกคนครับด้านหลังก็คือพระนอนครับที่มีอายุมากกว่า 1,300 ปีครับ
ใช่ค่ะ พระนอนองค์นี้เป็นพระสมัยทวารวดีที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนสูง2เมตร80ยาว13เมตร30นะคะ
อ๋อครับ
ท่านเป็นพระ ประธานอยู่ในโบสถ์ นะคะเราจะเห็นว่า บริเวณพระนอนองค์เนี้ย มีใบเสมาปัก3ชั้น
อ๋อครับ
ก็จะบอกความสำคัญของพื้นที่นี้เป็นพิเศษว่ามีความสำคัญมากเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้จึงเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีการประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์มานานนับพันปี
ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นผู้คนต่างมากราบไหว้ขอพรท่าน
ทุกคนครับและสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งที่เราต้องมาก็คือปราสาทเมืองแขกใช่ไหมครับครูเจี๊ยบครับ
ใช่ค่ะปราสาทเมืองแขกนี่ก็สร้างประมาณพุทธศตวรรษที่ 15 เป็นปราสาทที่สร้างโดยพระราชโองการของพระเจ้าชัยวรมันที่ 5 ค่ะ
ครับ
ปราสาทหลังนี้เป็นปราสาทในสมัยวัฒนธรรมเขมรศิลปะแบบเกาะแกแปรรูปนะคะ
ครับ
เป็นปราสาทอิฐที่ตั้งอยู่บนฐานเดียวกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มีคุณค่าความสำคัญ
ครับ
ในทางประวัติศาสตร์โบราณคดีของสูงเนินค่ะ
ที่ปราสาทเมืองแขกเรายังพบชิ้นส่วนของศิวลึงซึ่งแสดงให้เห็นว่าศาสนสถานแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อประกอบศาสนกิจในศาสนาพราหมณ์และกรมศิลปากรก็ได้ขึ้นทะเบียนปราสาทเมืองแขกเป็นโบราณสถานของชาติด้วยนะครับ
และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูเจี๊ยบครับ
ยินดีค่ะ
ที่พาผมไปเที่ยวหลาย ๆ ที่เลยครับ
ค่ะด้วยความยินดียิ่งค่ะแล้วต่อไปหากน้องแองกัสอยากกลับมาเที่ยวสูงเนินหรือว่านำเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมจะมาเที่ยวที่สูงเนินก็มาพบพี่ได้ที่เรือนรักรถไฟสูงเนินค่ะ แล้วก็ในเดือนมีนาคมของทุกปีนะคะสัปดาห์ที่2ของเดือนมีนาคม
ครับ
ในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่บริเวณปราสาทเมืองแขกเนี่ยจะมีงานประเพณีกินข้าวค่ำแล้วก็มาทานอาหารขันโตกชมการแสดง
ครับ
ของเด็กๆนักเรียนแล้วก็ชุมชน
ครับกินข้าวค่ำทานขันโตกเดือนมีนาคมผมจะกลับมาเที่ยวอีกนะครับ
อ้าวยินดีเลยค่ะรอต้อนรับนะ
ครับทุกคนครับยังมีสถานที่อังซีสำคัญอีกแห่งหนึ่งที่ผมอยากพาทุกคนไปเที่ยวครับทุกคนอยากเห็นแล้วใช่ไหมครับจบปะไปกันครับ
สถานที่อันซีนที่กำลังจะไปนั้นอยู่ในอำเภอคอนบุรี จะใช้เวลาเดินทางจากอำเภอสูงเนินประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ แกรนด์แคนยอนโคราชเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่เกิดจากการที่พื้นที่ถูกน้ำซอกจนกลายเป็นลาลูคอนบุรีและเป็นจุดอังซิงแห่งใหม่ของโคราชเลยนะครับ
ทุกคนนะครับตอนนี้ผมมาถึงแกรนด์แคนยอนนครบุรีแล้วนะครับสวยมากใช่ไหมครับ
ที่เป็นเช่นนี้เพราะเกิดจากแนวดินตั้งขวางทางน้ำหลากทำให้กัดกร่อนผิวดินจนเป็นร่องน้ำไหลแต่ดินส่วนที่แข็งก็ยังคงสภาพอยู่ดูคล้ายเห็นนอกเห็นย้อยเลยนะครับ ชุมชนกลุ่มแม่บ้านไทยยวนเข้มแข็งมากต้อนรับนักท่องเที่ยวได้อย่างดียิ่งผมประทับใจมากๆเลยครับส่วนที่สูงเนินนั้นมีโบราณสถานหลายแห่งทำให้รู้ประวัติความเป็นมาของชุมชนน่าสนใจมากเลยครับ
今天呢，非常的开心，能够去到泰国的那么多地方去旅游，去感受他们的文化。今天呢，我们去了ชุมชนไทยวนแล้วก็บ้านสูงเงิน我就感觉呢，这些地方的文化都能保存得很好，我也希望他们一直能够保存下去。接下来的我呢，也去学习更多的泰国文化。วันนี้ผมรู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้มาเที่ยวหลาย ๆ ที่ ชุมชนไทยยวนแล้วก็บ้านสูงเงินนะครับ ผมได้เรียนรู้วัฒนธรรมพิเศษพิเศษแบบนี้ผมรู้สึกประทับใจมากๆเลยนะครับซึ่งผมอยากให้วัฒนธรรมแบบนี้ได้รับษาไว้ดีๆต่อไปเลยนะครับ ซึ่งผมก็อยากจะเรียนรู้วัฒนธรรมของประเทศไทยอีกมากมายเลยนะครับ ผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวโคราชเลยนะครับที่นี่มีหลาย ๆ ที่สวยๆมากเลยนะครับส่วนครั้งหน้าผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนขอโปรดติดตามไทยคู่之旅ชุมชนไทยเท่นะครับ